อะไรเพิ่มปะ
น่าจะครับ
เดี๋ยวเป็นสีได้ปะเป็นสีได้วะชิโร่
สวยจัดเลยครับ อย่าลืมเก็บรถนะครับลุง อุ้ย
มึงว่ามันแรงปะล่ะ
ไม่แรงครับลุงไม่แรงครับไม่แรงเลยครับไม่แรงไม่แรงครับลุงไม่แรงเลยนะผมมองว่าไม่แรงนะครับลุงถ้าแรงมันจะโดน nerf นะครับอุ้ย
ถึกไหม
ถึกอุ้ยลุงไม่ลดครับผมเห็นไม่ลดเลย
เดี๋ยวโคตรยากเลยที่ถนนแม่งลื่น
โอ้พี่บ๊อบถูกใจอ่ะอันเนี้ย
เชี่ยมันโคตรสูงอ่ะ
สูงจัด
ไอ้เชี่ย
เกินสูงมากลุง
อันนี้มันบังคับให้กูเองนะกูไม่ได้บังคับเลยกูลองไม่บังคับแบบไอ้นี่เลยนะปล่อยปล่อยปล่อยไอ้นี่นะ เนี่ยกูไม่ได้แบบคุมเลยนะ แต่กูจะลองไม่คุมอ่ะ
โอ้คือมันมันคืนกลับมาให้เลยเหรอครับ
ใช่มันคืนมาให้กูหมดเลยอ่ะ
โอ้ แต่ว่ามัน feel แบบไม่มีทางความ
ใช่ ไม่มีทางคว่ำแน่นอนนะคันนี้
ไม่มีหลุดเลยลุงคันอะ ผมว่าพรุ่งนี้แลกกันลืมๆแน่
แต่กูไม่คุมเลยพยายามไม่คุม
เนี่ยมันกลับมาเลยลุงเมื่อกี้
เดี๋ยวไม่คุมนะปล่อยเลย
อุ้ยมันกลับมาเลยลุง
แต่ขับ W กด W ค้างอย่างเดียวตอนนี้
เมื่อกี้มันเหินซ้ายมาให้เลยอะเมื่อกี้
อ่ะมึงลองมึงลองมึงลองขับ มึงลองขับแบบไม่ต้องคุมอ่ะ
อุ้ยลุง เมื่อกี้เป็นคันอื่นคว่ำเลยนะมันอะ
เออเราไม่ต้องคุมเห็นนะ
เนี่ยผมไม่ได้คุมเลย
เออ
อุ้ย
มันโคตรโกงอ่ะเห็นไหมดูดูมันพลิกดิดูมันพลิกดิ
อุ้ย ผมผมไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยดูดูมันพลิกดิสัตว์
ที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้เหี้ย โคตรเวอร์อ่ะ
ถ้าผมไม่ทำอะไรผมกด W อย่างเดียวลุงไม่ทำเลยเลยครับ
เนี่ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันตั้งฉากคนสวยอ่ะ
เออ ผมไม่ว่า
แล้วถึกด้วยนะเว้ยไอ้เหี้ย
ถึก โคตรถึกอะลุง เมื่อกี้มันตั้งฉากให้สวยจัดอะลุง
ดูดิไอ้เหี้ยมันพลิกโคตรไวอ่ะเอาง่ายว่าคันนี้ตอนตอนหัวทิ่มอยู่แม่งพลิกแน่นอนอ่ะ
เนี่ยลุงผมกดแต่ W
เออ คือมันให้คนมือใหม่ขับได้เลยเว้ยไอ้เหี้ยรถคันเนี้ย ใครขับก็โกงอ่ะไอ้สัตว์
นะครับ W อย่างเดียวเลยลุง
ไอ้เหี้ยบ๊อบอยู่ปะไอ้เหี้ยบ๊อบอยู่ปะไปโชว์มันดิไอ้บ๊อบอยู่ปะ
ขอโทษครับ
ไปลองน้ำอ่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับเราเคยคุ้นเคยอยู่
ไม่น่าอยู่หรอกลุงด้านหลัง
มึงลองไปชนรถดิมึงลองไปชนรถดิว่ามันยังแบบชนรถกระเด็นง่ายอยู่ปะ
แบบ
ไปกระดาษกันไปกระดาษ
จบซ่อมก่อน
ไปฉี่แป๊บ ไปฉี่ โอ้ย
เมื่อกี้ลุงเห็นใช่ไหมครับ
เห็นดิสัตว์เหี้ย มึงดูดิมันกี่โลมาดึงเหี้ยแล้วรถไม่พังเลยนะไอ้เหี้ยหลอดไม่ลดเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยหลอดไม่ลดเลยรถระเบิดเลยไอ้เหี้ย
สามร้อยห้าสิบโลครับลุง
กิโลวะ
สามร้อยห้าสิบครับที่เขาเขียน
ยังไม่ได้ปรับโล
ต้องเก็บไว้ก่อนนะ
เออไอ้เหี้ยอย่างรถถังอะไอ้สัตว์ ไปไป
คนพังอ่ะลุงไม่อ่ะ
พวกเราอยู่ไหนกันอะ
น่าจะเล่นงานร้านครับ
อกอกส่วนงาน
ไหนไปงัดดิอยู่ไหนบ้างวะ เชือกเกาะ
งานร้านหมดยังอ่ะ
ไปเอาเกาะ
งานร้านหมดยังครับพี่
ใจ กำลังตีอยู่หัวใจกำลังตีอยู่
เต็มใช่ไหมครับ
เต็มหน้าเต็มแล้วพี่ไม่ได้ลงให้
ร้านท้ายแล้วใช่ไหมพี่
ไม่รู้เลย
ใกล้หมดดูแล้วครับ
ใจหน้าร้านท้ายไว้เก่งการ
ไม่มีใครมาดูเอซงัดเอซอยู่
ทูมินเทจอยู่จุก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 
ตอนนี้งัดเอซอยู่นะตอนนี้งัดเอซอยู่
พี่ตีพี่ตีเอแซประวังเอแซเข้าหลังพี่เอแซมา กำลังหาที่ปีนอยู่พี่
ฟังฟังเอแซพุ่มอยู่นะหัวใจ
มีตัวหนึ่งกำลังขึ้นไปหาพี่นะมีตัวหนึ่ง